แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว อี ยู นะครับ สกุลเงิน อี ยู นะครับ เราจะเห็นนะครับเมื่อวานนี้นะครับ เกิดสัญญาณนะครับที่เปลี่ยนแนวโน้มโครงสร้างนะครับ จากตลาดนะครับเทรนขาลง มาเป็นแนวโน้มของเออเทรนขาขึ้นมาเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ วันนี้นะครับเราจึงจะให้ความสำคัญกับแนวโน้มของเทรนขาลง เราจะดักจังหวะฝั่ง sell นะครับ โซนที่เราให้ความสนใจนั้นก็จะเป็นโซนนะครับแนวต้าน swing high ด้านบนนะครับ ซึ่งเราจะวางโซนอยู่ สอง โซนนะครับ ซึ่งจะมีโซนราคาที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เก้าหกแปด กับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เก้า เราจะรอนะครับให้สัญญาณเนี่ยนะครับ ขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้าน swing high ก่อน แล้วเกิดสัญญาณรูปแบบการกลับตัวนะครับ หรือ chart pattern เนี่ย แล้วเราก็รอสัญญาณนะครับที่เป็น พี เอ Sell เราจะกดคำสั่ง sell ลงมานะครับ แล้วมาเก็บ ที พี นะครับที่โซนราคา หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง ส่วนการวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ เราจะวางคำสั่งตัวของ Sell Limit เนี่ยนะครับที่โซนราคานะครับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เก้าหกเจ็ด แล้วก็โซนที่สองเนี่ยจะอยู่ Sell Limit ที่โซนราคา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ห้า นะครับ ส่วน Stop Loss นั้นจะอยู่ที่โซนราคา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสามเก้าศูนย์ ครับ ที พี ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง นี่เป็นแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ อี ยู นี้ เราจะเน้นเทรดฝั่ง sell เป็นหลักนะครับ รอจังหวะสัญญาณ sell นะครับ